เป้าหมายสูงสุดทุกท่านก็คงอยากได้หลักแสนจริงไม่จริง โอ้ถ้าหลักแสนมันเหมือนเป็นอะไร มันเข้าในมันกว้างขึ้นอ่ะอยู่ในโลกกว้างขึ้นใช่ไหม ทุกคนก็อยากได้หลักแสน จะได้หลักแสนก็ต้องมีอย่างน้อยก็มีคลิปไวรัลใช่ไหมต้องเกิดขึ้น นะจริงมันต้องเกิดขึ้นจริงไม่จริงเนาะต้องเกิดขึ้นนี่คือเป้าหมายของเรา มันต้องวางอย่างเงี้ย 1,000 10,000 100,000 นะจริงไหมครับหลายท่าน ก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้800,000แล้วเพราะว่าหนึ่งเราสามารถไปทำ TikTok ได้เยอะเลย ไอ้ TikTok Shop ไม่ต้องพูดถึงอะได้ตั้งถึง TikTok Affiliate ได้หมดเลยใช่ไหมจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้มันได้หมดเลยอะสามารถไปทำอะไรได้เยอะแยะเลย แต่อย่าลืม <laughs> อันนี้กระดุมเม็ดแรกอย่าลืมนะ <laughs> แล้วมันเปลี่ยนใจไม่ได้ตอนนั้นนะพอไปถึงหลักแสนปุ๊บอ้าวเฮ้ยลืม นั้นท่านต้องเอาตัวนี้ให้แม่นๆเนาะในเรื่องของการโปรไฟล์ bio ไอ้นี้แหละเป็นตัว บ่งบอกถึงความเชี่ยวชาญ ความเก่งของท่านอ่ะคืออะไรนะเป็นโปรไฟล์สำคัญเนาะมันจะสอดคล้องกับตัวท่านด้วย3อย่าง โปรไฟล์ bio ตัวท่าน3อย่างนี่3อย่างนะ ในการสร้าง Personal Brand คุณเคชอบสวัสดีครับสวัสดีค่ะเพิ่งมาทันไหมคะอ๋อได้เพิ่งเริ่มคุณพรพรมเจริญกิ่งแก้วใช้3อย่าง หลอมเป็นตัวเดียวกันเลยนะ ท่านหลอมโปรไฟล์ bio กับตัวท่านให้หลอมเป็นก้อนเดียว get ไหมฮะ ให้ต้องเป็นก้อนเดียวนะอย่าไป ให้เป็นแบบอะไรนี่คือคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์ท่านอยู่คอนเทนต์เบื้องแรกเป็น context เบื้องแรกเลย ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เนี่ยสำคัญบริบทสำคัญในเรื่องของ เพราะว่าโปรไฟล์มันจะเป็นอะไรที่เป็นที่จดจำเอาให้เขาจดจำอ่ะ สำคัญเนาะ มัน TikTok มันจะมี AI เขาดูแลตรงนี้อยู่ ดูแลอยู่เขาจะจดจำหน้าตาเรา แล้วเราชอบอะไรโปรไฟล์เราเกี่ยวข้องอะไร TikTok เขาจะจำหมดเลยเนี่ยจำเป็นเหมือนกับเป็น จำทุกอย่างเลยเก็บข้อมูลฟึบเลยเขาอยากสแกนเขาเลยสแกนเราอะสแกนจากบนลงล่างฟึบเลย เสร็จแล้ว เขาจะเอาไปนำส่ง กลุ่มเป้าหมายไหนก็กลุ่มเป้าหมายนี้แหละ เขาอยากไปไหนก็ไปเนี่ย แล้วมันต้องไปสอดคล้องอะไรอีก สอดคล้องกับแฮชแท็กเราอีก แฮชแท็กอีกอย่างหนึ่งและนี่อีกอย่างหนึ่งไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ก็ต้องไปสัมพันธ์กับแฮชแท็กท่านอีก เห็นไหมเวลาทำคลิปต้องมีแฮชแท็กใช่ไหม แฮชแท็กเนี่ย อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะ มันก็ต้อง มาแบบอะไรอะมันต้องมา combine กันอะรวมกันเป็นก้อนเดียวกันอีก ยังไม่พอนะ <laughs> เนื้อหาคอนเทนต์คลิป เนื้อหาการไลฟ์ มันก็เป็นก้อนเดียวกันสุดท้ายคือต้องมี unity อันเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเพราะยังไงครับ มันถึงมีทรงประสิทธิภาพเนาะ ในการที่จะค้นหาในการที่จะไปหากลุ่มเป้าหมายผู้ติดตามและตอนนั้นอ่ะ ท่านไปถึงหลักหมื่นหลักแสนมันจะไปแบบ สบายใจอ่ะ ไปแบบอะไรมันมาทางถูกแล้วกระดุมเม็ดแรกเราถูกก็จะไปถูกเพราะฉะนั้น บางท่าน อย่าลืมนะฮะ เพราะว่าไงฮะสำคัญ ในการต่อยอดเนาะนะฮะ เดี๋ยวท่านจะไปอาจจะไปหลักหมื่นก็สามารถ ทำเรื่องของการสร้างธุรกิจได้หลักหมื่นก็ได้ หลักหมื่นก็ทำอยู่แต่สำคัญคือหนึ่ง จะได้หลักหมื่นได้ ท่านต้องมีทักษะในการไลฟ์สดเยี่ยมยะ จริงไม่จริง เมื่อไหร่ท่านมีหลักหมื่นเมื่อไหร่นะแสดงว่าบ่งบอกว่าท่านมีการไลฟ์สดแบบมีทักษะที่ยอดเยี่ยม ต้นนั้นแหละ ติ๊กตองถึงบอกว่าได้หลักหมื่นแล้วเหรอทีนี้ ถ้ามีทักษะเล่มเข้มแข็ง ท่านก็สามารถที่จะไปในการไลฟ์สด live commerce เท่านั้นที่จะสร้างรายได้ขายของ ในตะกร้าที่เก่ง นะ ถ้าเรายังขืนไปยังไม่มีทักษะในการมาไลฟ์สด ท่านจะขายของแบบ มันไม่ชำนิชำนาญ นะฮะเพราะขายของนี่มันกว่าจะขายของได้ท่าน มันต้องมีทักษะเรื่องการให้ความรู้เนี่ยสำคัญ บางท่านนี่จะรีบขายของก่อนต้องให้ความรู้ก่อน ให้ความรู้จนเข้าใจในสินค้าต่าง ชัดเจนว่าอันเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ไบโอตัวท่านเนี่ย มันชัดปุ๊บ นี่คือความรู้ท่านเนี่ยคนเข้ามาอยากรู้ความรู้ปุ๊บแล้วต่อไปคือสุดท้ายท่านขายของได้สำคัญเนาะมันเป็นตัวบ่งบอกว่า เข้ามาดูท่านแล้วมาดูคลิป มาดูฟังดูไลฟ์แล้ว มันไปแก้ปัญหาข้ออะไร เพราะในแต่ละการออกไลฟ์แต่ละครั้งแต่ละวัน ท่านก็จะสอนในแต่ละเรื่องแต่ละวันนะ ท่านจะเอาเป็นหัวข้อเรื่องอะไรอ่ะวันนี้จะสอน3เทคนิค5เทคนิค อะไรแล้วแต่ท่าน สำคัญถ้าอะไรเงี้ยถ้าต่างๆ แล้วจะแก้ปัญหาเขายังไงอ่ะ นะมันสำคัญ เขาเรียกว่าอะไร จั่วหัวข้อปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะเปิดท่าน ท่านต้องมาแต่ต้นถูกนะไม่งั้นแล้วขายของฝืดเลยนะ สำคัญ ยังไงท่านต้องมีทักษะเรื่องการให้ความรู้ ทักษะเรื่องการสอน สำคัญนะถ้ายังสอนยังไม่อะไรไม่ smooth การอะไรการที่จะมาแบ่งปันการให้ความรู้ต่างๆยังไม่ smooth ยังมีทักษะ แล้วไงฮะ เนาะคนเข้ามามันก็ไม่ได้มันก็อยากต้องการ เราอะอยากต้องการไปแก้ปัญหาอะไรเขาอะสำคัญนะ ถ้าเราแก้ปัญหาเขาได้ปั๊บเนี่ย เสร็จแล้วเป็นไงฮะ การขายของมันก็ง่ายขึ้นถึงบอกนะฮะ ถ้าเป็นหลักหมื่นนี้เราจะมีทักษะพวกนี้เรียบร้อยเลยนะเราจะเก่งพวกนี้ เนาะสุดยอดไหมนะอ่ะทีนี้ ทำไม Enroll Enforce มันเป็นยังไงเหรอ มันเอามาใช้ตรงนี้ด้วยกัน